ปัญหาการลักลอบตัดไม้ในผืนป่าสาละวินที่สามมิติได้นำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงพยายามที่จะนำไม้สักของกลางที่คนร้ายลักลอบตัดไว้เพื่อเตรียมล่องลำน้ำนะครับไปส่งนายทุนที่ว่าจ้างล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ก็สามารถลำเลียงไม้ของกลางออกมาเก็บรักษาได้จำนวนหนึ่งนะครับ นายเล็กวงศาผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจปทสฝ่ายปกครองและทหารพรานชุดเฉพาะกิจที่สามสิบหกเข้าไปตรวจยึดไม้สักที่ขบวนการลักลอบตัดไม้ทิ้งไว้ที่สันเขาริมแม่น้ำสาละวิน และทีมข่าวสามมิติสำรวจพบ โดยวันนี้เจ้าหน้าที่นำเรือชาวบ้านทั้งหมดห้าลำไปขนไม้จากจุดที่พบไปเก็บรักษาที่หมู่บ้านแม่สามแลบ วันนี้เคลื่อนย้ายไม้สักไปได้เพียงยี่สิบเจ็ดท่อนเนื่องจากการขนย้ายเป็นไปด้วยความยากลำบากต้องนำไม้ขนาบข้างกับเรือแล้วก็ลอยทวนกระแสน้ำสาละวินทำให้เรือแล่นไปได้ช้ามีเรือชาวบ้านสองลำเสียหายเพราะว่ากระแทกกับโขดหินระหว่างเรือล่องแม่น้ำ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในระหว่างปฏิบัติงานในวันนี้มีเรือเร็วของทหารพรานลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยระหว่างปฏิบัติการด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้ชาวบ้านศพเมยและบ้านแม่สามแลบจะรวมตัวช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จากการขนย้ายไม้ของกลางหลังจากที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านกังวลใจว่าการเข้ามาช่วยขนย้ายไม้จะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าของไม้เสียเองและขณะนี้ชาวบ้านมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจกับการปราบปรามตัดไม้ในป่าสาละวินมากขึ้น